คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ น้องแนทจะพามาเล่นเกมพินาต้า เออ เกมลูกรักของน้องแนทเองก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter เป็นรูปดาวเนาะ ตัว Y เป็นรูปผู้สาวคนนี้เลย หัวกะโหลกเป็นตัวแพงสุดตามด้วยหมวกที่เขย่าทาโก้พริก เอ เค คิว เจ ตามลำดับเลยเนาะ ข้างนอกมีตัวคูณด้วย เริ่มต้นคูณสอง เยอะสุดคูณร้อยเลยนะ เออ มา เกมนี้เข้าฟรีเกมสามตัว scatter ลงสามตัวจะได้มาทั้งหมดสิบห้ารอบหมุน สามารถซื้อ future ได้ ลายเดิมพันมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ลายนะ ค่อนข้างเยอะเนาะ ไปดูในเกมกันเลยทุกคน วันนี้น้องนัทพกทุนมาที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน จะรอดไหมกับพินาต้ามาลองเริ่มไปที่ bet ยี่สิบ สัก ห้าสิบ หมุนปาลุย เมื่อกี้เห็นค้างไว้ไหม ตัวคูณ แปดสิบ นะ หนูได้มาจ่าย น่าจะไม่ถึงพันอะ น่าเกลียดมากเลยอะ เล่นค้างไว้ในไลน์อันนั้นอะ คูณ แปดสิบ ลงโห ให้ดอกเดียวแล้วก็จ่ายน้อยมาก แล้วก็เบ้าหมดเลยหมุนที่เหลือ ชึบใครชอบบ้างเกมนี้ เออ มันคือลูกรักหนูนะ แต่หลังๆเริ่มจะไม่ใช่ละ อืม เริ่มเหลี่ยม เริ่มเหลี่ยม เริ่มไม่จ่ายหนู
Go.
เอาสิ เอจ่ายมี วาย อืม ไม่มีตัวไหลต่อ ซื้อ ไม่ได้นานแล้วว่าคูณร้อยนะ อยากได้ อยากได้ คิดถึงคูณร้อย โอ้ โอ้ ฮะ เข้าฟรีเกมโคตรไวเลยอะไรวะนะ เข้าฟรีเกมแบบยี่ไวมาก โอเค ได้มาสิบห้ารอบหมุนเลยนะพี่ๆนะ สวยเด้อ ป่ะ
Dale, dale, no pierdas el tino.
ไปกันเลย
Poca madre.
ชึบชึบชึบ ว้าว มีคูณสิบ เคจ่ายต่อมี Y นะคะ A ได้ เสียดายทาโก้จังเลย โอเคคูณ อู้ แตกว่ะ อุ้ยกำไรมาแล้ว สวยมากทุกคนค่ะ โอ้ super mega พันเก้า ตอนนี้นั้นอัดคลิปเป็นเวลาแบบบ่ายโมงเนาะ เออ เพิ่งไปแตกสาวข้ามมาเมื่อวานวันนี้แตกอีกแล้ว ชึบ อาจจะอัดคลิปทิ้งไว้เนาะที่แบบหลายๆเกมน่ะ โอ้แตกสองเกมติดๆแล้วเนี่ย สวยมากเลยทุกคน ป่ะ สิบหมุน นี่คุ้มแล้วนะเลิกเลย ได้กำไรแล้วอยู่ใหญ่หนีเลยค่ะ เออ เพิ่งอัดคลิปได้ประมาณสองนาทีเนาะ ปึ้งคิวสวยคิวจ่ายยากนะ เป็นตัวที่แบบมายากมาก แต่ว่ามาไม่พร้อมตัวคูณนี่สิ คูณสวยแล้วเนี่ย ว้ายคูณยี่สิบคาโก้แถวสามไม่มี อุ้ยถ้ามานะ บอกเลยหวานเจี๊ยบ ดูดิพริกคูณสิบห้า ที่เหลือไหลว่าวหมดเลย ชัวร์ ชัวร์ไหลว่าวหมดเลย อืม โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมพินาต้านะคะ นัดเข้าฟรีเกมไวมาก ได้กำไรแล้วต้องรีบเลิกนะทุกคนนะ เออนั้นเคยแบบว่าได้กำไรแล้วรู้สึกว่ามันต้องไปต่อได้อีกอะ พอเล่นไปเรื่อยๆมันไม่ได้ขึ้นนะกำไรมันจะค่อยๆลดแต่ทุกคนกินทั้งหายไปทั้งกำไรแล้วก็ทุนหนูเลย ดังนั้นนะได้แล้วรีบเลิกอย่าไปโลภมาก โลภมากลาภหาย โลภมากลาภหมู โอเคค่ะ ใครอยากเห็นนัดเล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนให้ดูเป็นค่าย พี จี นะ ขอเกมเข้ามาได้ที่ ข้างใต้คอมเมนต์เลยทุกคน อืม โอเค วันนี้น้องแนทก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ลาไปแบบมีกำไรเข้าฟรีเกม bet ยี่สิบจ่ายมาพันเก้า เออเอาทุนมาเจ็ดหมื่นห้าเอง ขึ้นมาเจ็ดหมื่นเจ็ดกำไรเหนาะเนาะเนาะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ